สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาที่ rs คอฟฟี่ กาแฟเทพเสด็จครับ สำหรับ rs คอฟฟี่ กาแฟเทพเสด็จแห่งนี้นะครับ เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนที่ตั้งอยู่ในบ้านปางไฮตำบลเทพเสด็จครับ เป็นแหล่งจำหน่ายกาแฟนะครับ พันธุ์อาราบิก้าชั้นดีเลยครับ สำหรับที่ rs คอฟฟี่ แห่งนี้นะครับ ก็เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ ผลผลิตจากชาวบ้านนะครับ ก็นำมาที่นี่เพื่อจัดจำหน่ายนะครับ ที่ rs เนี่ยเขาก็มีโรงบ่มโรงเพาะพันธุ์กาแฟของเขาด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณด้านหน้าของ rs คอฟฟี่ ของ
อาราบิก้าใช่ไหมครับผม
บ้านปางไฮแห่งนี้ครับ ที่เราเห็นเนี่ยเขานั่งคัด
อาราบิก้านะครับ
เมล็ดพันธุ์อาราบิก้านะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์กาแฟที่ขึ้นชื่อของที่บ้านปางไฮตำบลเทพเสด็จแห่งนี้เลยครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบกาแฟนะครับ ผมแนะนำที่ rs แห่งนี้นะครับ เขามีจัดจำหน่ายนะครับ ราคานะครับก็จะเริ่มที่กิโลละ ห้าร้อย บาทนะครับ
ใช่ อันนี้สด
นี่ครับ หรือว่าจะเป็นแก้วเขาก็มีนะครับ
เออเอาไง เติมพี่เล็กติดสองร้อยห้า
ก็เป็นอันนี้ก็เป็นที่บรรจุกาแฟนะครับ สำหรับกาแฟที่ที่บ้านปางไฮแห่งนี้นะครับ โอ้โห ผมดมแล้วได้กลิ่นแล้วหอมมากเลยครับ เขาจะมีตั้งแต่ระดับตั้งแต่อ่อน ปานกลาง เข้ม เข้มมากเนี่ยครับ ที่ตักอยู่เป็น
เนี่ยเม็ดมันสวยจริง
แบบปานกลางนะครับ ได้กลิ่นนี่ โอ้โห รู้สึกว่ามันหอมมากจริงๆครับ
ๆโคตรเข้ม
อันนี้กลางเข้มนะครับ
เห็นไหมดมไปดมมาได้
ก็กลิ่นนี้ก็จะรู้สึกเข้มๆ จะรับรู้ได้เลยครับ เดินเข้าไปนี่ โอ้โห กลิ่นกาแฟนี่หอมฉุยเลยครับ
กาแฟดำ
หอมจริงๆครับ สำหรับท่านที่ชอบกาแฟนี่ผมไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เขาก็เริ่มต้นตั้งแต่อ่อนกลางกลางเข้ม เข้ม แล้วก็เข้มมากครับผม แล้วก็มีแบบดายอีกนะครับ ก็เริ่มต้นที่กิโลละ ห้าร้อย นะครับ อย่างดายเนี่ย ที่อย่างที่พี่เขาบอกเนี่ยก็รู้สึกจะ แปดร้อย นะครับ อันนี้ถุงหนึ่งเนี่ยเป็นครึ่งกิโลนะครับ
มันมัน
ร่อนออกมามัน
นี่ครับก็
ได้นิดเดียวอะค่ะ
ตักใส่ถุงแล้วก็ติดป้ายพร้อมจำหน่ายเลยครับ
ค่ะ อันนี้กิโลจะแปดร้อยห้าสิบ
นี่ครับแบบดายนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
อันนี้จะเป็นลาย
รู้สึกว่าจะหอมมากเลยครับโอ้โหสำหรับท่านที่ชอบกาแฟนะครับผมแนะนำนะครับ
หอม
เป็นของฝากขึ้นชื่อของที่บ้านปางไฮตำบลเทพเสด็จแห่งนี้เลยครับ
เปรี้ยวๆ ใช่ใช่
rs กาแฟ
จริงๆต้อง
นี่ครับก็เป็นบริเวณโรงคั่วของเขานะครับ บริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นโรงเรือนนะครับเพาะพันธุ์ต้นกล้ากาแฟนะครับก็มีสระน้ำสวนน้ำนะครับ ก็ร่มรื่นดีครับ นี่ครับสำหรับท่านที่ซื้อกาแฟไปแล้วอยากจะเดินเล่นนะครับ ที่นี่เขาก็มีวิวสวยๆไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ นี่ครับก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคอกาแฟนะครับ rs คอฟฟี่ กาแฟเทพเสด็จครับ อยู่ที่บ้านปางไฮตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ